สบายดีเนาะเจอกับบา้ากี่ะฮาซื้อ,อยังจะนำซื้อซื้อยังคุณอภิวัตรเนาะนี่ผพามาเบิ้งให้พี่น้องเนาะโมเมนให้หอมมาลักจอบเบิง้งเอ่ออันนี้เขากำลังขึ้นเนาะสงสัยเขานี่คือซีดีใจแห่งเต็มๆปับปับปดตกซาเนาะ กระดอแท้นี่แมนสลีเรือคาพโพดเนาะปลูกไว้กินไว้่ากิสิบอะ,ระไรเนาะปลาอากาศเที่ยวนี้เหมาะกับการนอนเนาะแต่เรานอนบ่ได้อยู่ไฮอยู่หนาคือเก่าเนาะ ให้เพื่อนซ้ำสาด่ายห <c oughs> น้าอบอมมนี่้หาสุดเ<ร>บิงบิงคนหน้าเพื่อนไหมเบ้บโมแกนโการได้โกคนหน้าก <c oughs> ามาเหมือนไงเรามีห <c oughs> มอก,กับการนอนเนาะมาเห็ดเบียกไอ้อักายเย็ยนนอนห,ห่มพกหัวนี่ขักสุด <c oughs> เอาเล่าจักจอกบอไมนี้ เอาวะก็เอากันนะลาบกูลาบมือน่ะลาบมือนั่นน่ะมันเงี้เอาเองเนาะเาะอมาเบิ่งเที่ยงตุ้งเขาเนาะตั้งมูลราคาสามสิบล้านได้